ลายมือดวงครูสวัสดีค่ะบีบุรพาพยากรณ์ค่ะเรามาดูลายมือดวงครูกันนะคะลายมือนี้นะคะเจ้าชะตาให้เป็นวิทยาทานเป็นศิษย์รุ่นเดียวกันนะคะที่ไปเรียนทางด้านศาสตร์พยากรณ์หลายปีแล้วค่ะพี่หมอบีก็เลยเขียนลายมือไว้แล้วนะคะพอเจ้าชะตาแบมือให้ดูเราก็จะเห็นชีวิตเขาแบบเกือบทั้งหมดเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นศาสตร์ลายมือเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะลายมือนี้เราก็จับจุดสังเกตที่เราเห็นชัดๆเจนก่อนนะคะเราจะเห็นเส้นวาสนาต้นมีเกาะอยู่ค่ะวาสนาต้นมีเกาะเนี่ยก็หมายถึงในวัยต้นนะคะเจ้าชะตาอาจจะพบความลำบากนะคะแต่มือนี้ไม่ลำบากหรอกค่ะเพราะเนื้อเนินเต็มหมดค่ะนั่นก็แปลความหมายไปอีกทางหนึ่งได้ว่าเจ้าชะตาจะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะด้วยเส้นวาสนาที่เป็นเกาะแบบนี้ค่ะเส้นต่อไปเราก็มาดูที่เส้นใจกันนะคะเส้นใจเป็นเกาะนะคะตรงนี้แล้วก็ปลายเส้นใจโค้งลงแตะเส้นสมองนั่นก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะเป็นอุปสรรควัยต้นก่อนวัยสามสิบห้ามีเรื่องความทุกข์ใจเส้นหัวใจโค้งลงแบบนี้ก็เป็นคนที่รักแล้วก็ทุ่มเทนะคะแต่ก็จะผิดหวังได้ง่ายแต่ก็จะเป็นคนที่จดจำแล้วลืมยากเช่นกันค่ะเส้นต่อมาเรามาดูอีกเส้นหนึ่งนั่นก็คือเส้นอาทิตย์นะคะเส้นอาทิตย์สวยนะคะเห็นไหมคะขึ้นจากเส้นใจนั่นก็หมายถึงว่าถ้าในวัยปลายเนี่ยเจ้าชะตาจะมีหลักฐานและความมั่นคงมีความร่ำรวยมีเงินมีทองมีหลักทรัพย์นะคะด้วยเส้นสี่เหลี่ยมสองเส้นที่เกาะติดกันนั่นนะคะนะคะตรงนั้นจะเป็นพื้นที่บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตารางตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นก็หมายถึงอาจจะเป็นตึกรามบ้านช่องของเจ้าชะตาด้วยค่ะจุดสังเกตอีกเส้นหนึ่งที่สำคัญนะคะเส้นที่พุ่งขึ้นจากเนินอังคารนอกเข้าไปแตะเส้นอาทิตย์นั่นหมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีมรดกตกทอดค่ะจะได้รับมรดกนะคะที่จะมาสร้างเป็นทรัพย์สินเงินทองให้แก่เจ้าชะตาค่ะและเส้นสมองของเจ้าชะตาก็เป็นเส้นสมองที่แหลมคมวิ่งลงไปที่เนินรวดเร็วนะคะจึงเป็นคนที่มีสติปัญญาความคิดเฉลียวฉลาดคิดไวทำไวตัดสินใจได้ไวอย่างถูกต้องด้วยนะคะเพราะไม่มีสัญลักษณ์ตัดเกาะใดๆการทำนายง่ายๆอย่างรวดเร็วจากการดูมือเท่าที่เห็นนะคะเพียงแค่มือเดียวเราก็จะสามารถพอที่จะทำนายได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีเงินมีทองนะคะมีทรัพย์สิน นะคะ มีอำนาจบารมีพอสมควร มีมรดกตกทอด มีอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน ตึกแถว ที่จะสร้างเงินสร้างทรัพย์ให้กับเจ้าชะตา แต่เจ้าชะตาก็มักจะถูกหลอกถูกโกง ต้องระวังตรงจุดนี้นะคะ เรื่องของคู่ครองนั้นก่อนวัย สามสิบห้า ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ถ้าจะแต่งงานก็ให้เลยวัยนี้ไปก็จะดีกว่า นะคะ ก็สรุปง่ายๆสั้นๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะสำหรับมือบางท่านก็ดูง่าย มือบางท่านก็ยุ่งเหยิงพอสมควรดูยากแต่เราค่อยๆฝึกดู เราก็จะพอรู้นะคะ แล้วก็มีความชำนาญมากขึ้น เรามาเรียนรู้การอ่านเส้นลายมือวันละเส้น กรณีศึกษาวิเคราะห์ดวงวันละดวงกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลความรู้ดีๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ